ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง FC
มาพบพ่อพบกันอีกแล้วพี่น้องป้องป่ายในวันที่30 สิงหาคม 2567 EP ที่87
ครับ 86ครับผม
86
EP ที่86นะครับ
ยังสี่เราคอย
<laughs> บ่ค่อยได้ลงคลิปหลายเนาะพี่น้อง
ฮะ เท่ามากกับเท่าหน้าเท่าหลังพี่น้องเอ้ย 86 เอาก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณ
ครับครับผม
CFFC พญาไก
ครับ
แม่ลูกเอ้ย <laughs> แม่ลูก อันนั้นสองโคมแม่เผือกกับแม่ดำเด้อ
ครับผม
ที่ลงคู่กันเมื่อนั่นไปหาพ่อสรศักดิ์เด้อ
ครับ
หาพ่อสุรชัยเพิ่นอยู่อำเภออีหยังกันล่ะอยู่ไอจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
ไอเดชอุดม
ครับผม
แม่นบ่เดชอุดมเนาะ
ครับ
เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นเอาไปสองตัวเลย
ครับ
เอาให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อสรศักดิ์อีพ่อสุรชัย
ครับ
เอาให้คำคุ้นๆเอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเงินเจ้า
ครับผมเพิ่น
เรากวาดบ้านนี้ตัวหนึ่งมังหัน นี่พอในละมิดเด้ออำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
ครับ ครับผม
เอาวัน ไอ้คุ้ยแคะไป
อืม
พญาคุ้ย
ครับผมพญาควายเนาะครับเนาะ
เป็นตัวผู้ แมนเพิ่
ก็จัดส่งไปแล้วครับผม
นวิดีโอคอลมาปิด
ครับ
เป็นพญาคุ้ยมูเจ้ากับสิพ่อหูจักอยู่ดอกหนาด่างหางดอกเนาะ
ครับผม
เอาเป็นพญาคุ้ย
เอามื้อนี้เฮามีนำเสนอพี่น้องจักโตพ่อ
สองตัว
หมูมื้อนี้มีอยู่2ตัว2รายการนะครับเด้อเอา
ตัวใหญ่ตัวงามตัวใหญ่ตัวยักษ์
นี่ครับผม นี่เบิ่งกันกับเมียที่หนึ่งเลยพ่อเอาเมียที่หนึ่งสถานะเพิ่นเป็นไงครับผม
เอาคุ้ยแม่นี่เด้อความสูงเป็น145บวกลบ
โอ้145บวกลบนะ
สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นผสมมาแล้วกับโรนัลโดได้25 มือเด้อ
สถานะของตัวเพิ่นนี่คือผสมกับพ่อโรนัลโด
แมน
เป็นกล้วยเผือกเนาะครับเนาะ
เป็นควายเผือก
ครับผสมได้25วัน
ได้25 มือควายตัวนี้ท่านมีลูกมา
โอ้เป็นควายสาวเด้อพี่น้อง
แมนที่เขา 3 ปี
เป็นควายสาวสิเข้า3ปีเพิ่นเป็นลูกเต้าผู้ใดพ่อ
ลูกท้องเอกมีใบเกิดเด้อ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกของพ่อทองเอกเด้อพี่น้อง
นี่ตัวนี้มีใบเกิดล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม เอกสาร
เนี่ย
ใบเกิดมีพี่น้องครับ
นี่ใบเกิดเพิ่น
เนี่ยครับผมเป็นลูกของพ่อทอง
ทองเอก
ครับ
พ่อทองเอกนี่พ่อบิ๊กอุทัยแม่ทอฝันเด้อ
เนี่ย ครับพอเอาหันหน้ามาตรงๆครับผมอันนี้นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
อ่ะ เอา นี่ละทองเอก
เนี่ยพ่อทองเอกเป็นเกิดจากการผสมจริงกันวะพ่อ
แมนผสมจริงเด้อบ่มีหลอดเพิ่นผสมจริงมา
พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
พันธุกรรม
แมน
สองสั้นพี่น้อง
สองสั้นเลยทองเอก
ครับกับในท้องได้25มือแล้ว
แมน นี่กับโรนัลโดเดี๋ยวเอาใบโรนัลโดให้เบิ่ง
พ่อโรนัลโดเนาะครับเนาะเอาเอกสารเขาก็มีเนาะครับ
กันมีก็ว่ามีเด้อ
ครับ
บ่มีก็คือว่าบ่มีเท่านั้นละ
ครับลังมือก็ถือลังมือก็บ่ถือพี่น้อง
แมน
ลังตัวใดมันตื่นเขาก็บ่อยากถือให้พี่น้องอันนั้นเนาะบางตัวเพิ่นก็ตื่น
เตือนดิขันตกก็ได้มาพวดพลาดนี่เต้น
ครับ เนี่ย
โดดหงายสะดาเลยดิมุข่อย
ครับเนี่ยพี่น้อง
นี่โรนัลโดเด้อ
ครับผม
นี่ล่ะหมู่เจ้าก็สิพ่อหูจักพ่อเจ้าสัน แม่คำขวัญ
ครับเนี่ย
สถานีควาย
ครับ ถ้าแม่นทองนี่ก็คือเป็นทองแรกก็เนาะพ่อ
โอ้อยู่บัวไร่ แมนคันเพิ่นติดนี่ก็เป็นสาวทองแรกเด้อ
ครับ เนี่ยพี่น้องฟันแท้หนึ่งคู่คู่สองขึ้น
กำ
ครับขึ้น
ลังดีเพียง
กำลังท่านบ่ท่านได้เพียงเห็นพี่น้องครับ
กำลังดีขึ้น เอาเปิดคะแนนไว้65คะแนน
เนี่ย65,000 บาทพี่น้องเอาไปรุ่นพี่น้อง
แมน เอาไปรุ่น
อนาคตนี่จังได้ก็147มีแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
วายบ่ได้จังได
ตอนนี้ก็ 110 45แล้วพี่น้อง
อย่าเว้าหน่อย ว่าตัวนี้เบิ้งรถ
ผมเนี่ย
มาเบิ้ง เป็นหยังข่อยคือเปิด65ว่าติ
ครับเนี่ยพี่น้อง
มัน งามงาม
มันงาม เอาให้พี่น้องเบื้องหน้าตาเพิ่นครับผมเนี่ย
ไปมัก เอาตาดุนบุ
งามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเนี่ย
้ยแม่งบักกะเบี้ย เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
พูดน่ะ
เนี่ย
เบิ่งแก้มเจ้ากระจ้ำพูด
ตาแต้มแก้มจ้ำเบิ่งพี่น้องเบิ่
มาเบิ่งหน่อยเอิกบัดนี้
งช่วงอกเพิ่นพี่น้อง
หายากเด้อพี่น้องเอ้ยพูด
เนี่ย โอ้บอกพร้าวนี่ย้อนแห้งครับผมเนี่ยเบิ่งช่วงอ่องคอลงมานี่ครับขาวพี่น้อง
ข้าวใหญ่ๆเนาะ
เนี่ยถุงขานี่ขาวพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับเนี่ย
เรียบกลางงาม เป็นกล้วยที่เชื่องอีหลีกล้วยตัวนี้เบิ่งดู
เนี่ยครับผม ครับโอ้ ยพี่น้อง
พุ่น
เบิ่งครับเบิ่งหน้าเขา
มาเอาหน้าพุ่นบ่
เนี่ยพี่น้องเป็นพวกที่หน้าเขางามครับ
พุ่น
แม่เพื่อนนี่เป็นสายทางไหนนอพ่อ
สายเพชรอุดรเท่านี้ละ
เนี่ยพี่น้องแม่สายเพชรอุดรนะพี่น้องเด้อ
พุ่นเห็นบ่เขาก็งาม
อ๋อโธ่เนี่ยหัวครับ
ไอ้ ติดลูกเลยเพิ่นเด้อก็สั่นเด้อ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเนี่ยพี่น้องเบิ่งเขียวครับผมสังเกตเบิ่งเขียวเวลาเพิ่นเขียวพี่น้องเห็นบ่ครับ
สิไปอยู่กับเพิ่นให้อยู่กับพ่อ นั่นเห็นบ่
เนี่ยเขียวคู่หนึงคู่สองขึ้นมาบ่ทันได้เพียงกันพี่น้องครับ
ครับแม่น อ่ะ
อ๋อพี่น้องเบิ่งหุ่น
เขาข้อก็ขึ้นว่ามันโอเคดิกล้วยตัวนี้
เนี่ยพี่น้องเบิ่งห่างๆเลยครับผมนี่ให้ยืนเบิ่งงามๆครับ
มันก็เอาเบิ่ง
ว้า
มาเบิ่งข้อเพิ่มมาเบิ่งคาง
ให้พี่น้องพิจารณาเอาครับผม
เร็วๆ ฝนมันสิทื่นมาก่อน
พิจารณาเอา ครับผมเบิ่งเอาครับผมดีงามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ
<laughs> ฝน เข่าข้อเข่าหางก็ดีที่ข่อยว่าเนาะพูด
เนี่ยครับผม โอ้ย
รูปใสใบใสหูหู
แข้งขาใหญ่ครับผม เนี่ยครับผมเบิ่ง
เอาหมูเจ้าพิจารณาซ่อมเบิ่ง
ครับให้พี่น้องเบิ่งเอาตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อเนี่ย
จิ้มเพิ่นก็สวย
พูดพี่น้องเบิ่งครับผมเอาพ่อจำหางเพิ่นลงเบิ่งนะครับ
พูด
พูดพี่น้อง
เป็นพุ่มเป็นพ่วงดีอยู่
หางนี่เป็นพ่วงหางมาที่พี่น้องหางใหญ่ครับเงาหางแง่ซ้ำพี่น้อง
พ่วงงาม แม่น
เนี่ยโอ้โห
พูดเห็นบ่ เงาหางเพิ่นโอเคท้ายก็เก่งเนาะ
ครับ เนี่ย ครับ
จับบ่ายใสยกหางนี่แสดงว่าผ่าน
โอ้ยมาหูแต่ละพ่อเบิ่งนี่แหละพี่น้องมันปล่อยเสียกกะอยู่เลยเถอะ
ขวัญ หาบเงินหาบทอง
ครับ
แก้วมาตกสาวาบ เปิดไว้65คะแนน
พี่น้องเอ้ยคุณได้ยาวเนาะพ่อเนาะ
แต่ของเก่าเพิ่นชี้หลังเพิ่นที่กล้วยตัวนี้มันหู
ครับเนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงทั้งหน้าเพิ่นครับ เนี่ยพี่น้องสังเกตได้เลยครับผมหน้าตางามเอาพ่อยืนข้างๆเพิ่นนะครับนี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับหน้าตาหน้าเขา
หู
เนี่ยพี่น้อง
คือ หูคือจังหยังไผหยัง
<laughs> นี่เขาเอิ้นว่าหูเขาเอิ้นหูยังกับพ่อนี่
หูคือหยัง ใจ
หูใบตองซาดติพ่อนี่
หูไปตองสัตว์หูขาว
โอ้พี่น้องนี่ใบหูใหญ่ขาวใบหูใหญ่ใบหูขาวอัตลักษณ์นี่ที่หนึ่งเลยพี่น้องชัดเจนแห้ง
หูใหญ่อีหลี ที่หนึ่ง
อัตลักษณ์ชัดเจน
คอยว่ามันโอเคเลยตัวนี้ไป
พี่น้องนิ่งแห้งครับ <laughs> เอาพ่อย่างจักหน่อยพี่น้องเบิ่งแน่เอา
แมน เดี๋ยว โอ้ยเพิ่นเกี่ยวยัง
<laughs> ผมว่าจะแต่ว่าอยากย่างกว่าพี่น้อง
มาละมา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 
เอาย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับเอา
มาละมาเพิ่นดักนะ
ไปให้เนี่ยย่างจักหน่อยครับผมเนี่ย
เฮ้ย
เบิ่งเอารถพี่น้อง
อันนี้ว่ากล้วยเจ้ายางบ่เป็นติเดียวว่า
<laughs> แต่ว่าเชื่องแห้งครับ
เป็นอยู่แต่ว่าเพิ่นฮู้
เนี่ย ใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องเด้อเป็นควายใหญ่
ปวดเห็นบ่ไปละ
ครับควายใหญ่
ปวด
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
เพิ่นหูแห้งกล้วยตัวนี้เฮ้ย
ต้องมาเชื่องแต่ละพ่อ
จับใบใส่ได้เบิดแนวเพิ่นป่วย
นี่
เพิ่น
เนี่ยพี่น้อง
หมู่จักจับสัตว์เพิ่นได้เสื่องสาเว้ายังไงเว้าให้เข้าใจกันสุผู้สุคน
ครับ แต่ก่อนนี่บ่แม่นราคาบ่แม่นหน่อยเด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับ พูดน่ะ
เอาล่ะมาไอ้ตุงย่าง
เปิดไว้เท่าใดก็พ่อ
65
เนี่ย65,000เด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้อง
65 คะแนนเอาล่ะมา
บ่แม่นราคาขายเด้อครับเป็นราคาที่เปิดไว้ครับผมเปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองกันครับ
ก็คือว่ามันพ่อไปพ่อมา พูด
เนี่ยพี่น้อง
ไปละไป พูด
เชื่องแฮง
จับใส่ใบใส่ก็ได้
เนี่ย
ถ้าพ่อเพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าข่อยก็ขี่มันหลังอดปวดอดปวดด้วยแล้ว
เนี่ย
มันโห ไปล่ามใส่ไปใส่นี่ก็บ่เป็นหยัง
ครับมักกะโทรกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วยแม่นี่ หนาใหญ่อ่างแล้วก็เลิก
เนี่ย
กล้วยตัวนี้
ครบเลยมันบ่พอ
แม่น เราก็บ่ทางดังบ่สาดบ่ส้น
หน้าตาหน้าเขางาม
พุ่นเห็นบ่
เอาจัดทางพี่น้องเบิ่งอีกจักรอบเลยพ่อ
มาล่ะมา
จัดทางงามๆเลยครับบัดนี้เอา ก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งตัวที่สองเนาะครับ
ล่ะมาถอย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 จับท่าคือเพิ่นเป็นบ่
เนี่ยพี่น้อง
แม่นคือ
จัดท่ามันก็บ่ค่อยเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นกล้วยเขาเจ้าเลี้ยงบ้านๆเฮา
มันสายประกวดปานใดเนาะ เอา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมพุ่น
ได้ซ้ำนี่ละ เอาควายแม่นี่ความสูง145บวกลบเด้อ
ครับ
สถานะเพิ่นผสมกับโลนโดได้25มื้อแล้วพี่น้อง
ครับ
เอาไปรุ่นน้ำกัน
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้65คะแนนเด้อคันผู้ใดมักก็จังโทรมา
ครับผม เอาเบิ่งกับตัวต่อไปเลยเนาะครับ
กินหญ้ากินหญ้าอิ่มกักไรเป็นเขี้ยวเอี้ยง
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอากล้วยแม่นี่เด้อเป็นตัวสายเผือก
ครับ ครับผม
มีลูกมาแล้ว1ตัว
ครับ
ความสูงเพิ่น142บวกลบ
142บวกลบครับผม
สถานะเพิ่นผสมจริง
ผสมจริง
กับซุปเปอร์บิ๊ก
โอ้ผสมจริงครับพ่อซุปเปอร์บิ๊กเด้อพี่น้อง
ซุปเปอร์บิ๊กก็อยู่ซ้ำสูงนี่ละ
ซุปเปอร์บิ๊กครับผมเป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยครับผมเนี่ย
บิ๊กอุทัย แมน
ผสมจริงผสมได้จังมือแล้วพ่อ
ว่านนี่
ผสมมือว่านนี่เด้อพี่น้อง
เนี่ยซุปเปอร์บิ๊กพี่น้อง
ครับเนี่ยพี่น้อง
เป็นหยังข่อยขึ้นไปผสมวัดเต้
ครับ
เพราะว่าแม่บอกข่อยเจิ้งหลอดแล้วก็แล้ว หลอดนับ ไอ้ผสมหลอดกันหลายเทื่อแล้ว
ครับ
ข่อยเลยไปใส่ซุปเปอร์บิ๊กตัวนี่แหละพี่น้องอยู่ซ้ำสูงมาเบิ่งตัวกิ่งเด้อ
ครับของห้อยขวัญเนาะครับเนาะ
ของห้อยขวัญ
ห้อยขวัญคอกควายอาราดาเด้อครับ
แมน
ผู้ใดที่ติดตามห้อยขวัญก็น่าสิเห็นเนาะว่าพ่อพันธุ์ซุปเปอร์บิ๊กโตใหญ่พี่น้อง
แมน ตัวใหญ่มูเจ้ามาเบิ่งตัวกิ่งเลยบาดนี้เว้าความเก่าให้ฟังไอ้แม่บอกข่อยแม่เผือกสูง148นั่น
เนี่ย ครับ ครับ
ผสมไอ้หลอดมาหลายเถื่อบ่ติด
ครับ
บาดนี้ข่อยผสมซุปเปอร์บิ๊กเชี่ยเดียว ย่ามมาเศร้ากับย่ามมาแรงติดแล้วเดี๋ยวนี้ได้เดือนกว่าแล้วพี่น้อง
ครับ โอ้ก็คือตรวจท้องผ่านแล้วเนาะผู้ใดเป็น
ผ่านแล้วครับ
FC พ่อไก่ก็น่าจะเห็นเนาะเวลาตอนพ่อลงสตอรี่เนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นแม่บอกแม่เผือก
นี่ละซุปเปอร์บิ๊กนี่พ่อเพิ่นพ่อบิ๊กอุทัยแม่งามตา
ครับผม
นี่ละข่อยเลยไปจัดการเลยวัน
สมเมื่อวานเนี่ยเนาะเศร้าสามแรงสามเลยพ่อ
เศร้าสามแรงสาม
เนี่ยพี่น้อง
บ่ติดไก่ลูกไป
<laughs> ห้อยขวัญเพิ่นจัดให้เลยครับผมเศร้าสามดอกแรงสามดอกครับผม
นี่ละ มีวิดีโอการผสม
มีวิดีโอการผสมจริงเด้อพี่น้องเด้อ
มัน อันนี้ข่อยการันตีให้ฝากไว้ในเด้อ
พัน ครับผม
ของไอ้
ซุปเปอร์บิ๊กเนาะ
แมนซุปเปอร์บิ๊ก
ซุปเปอร์บิ๊กครับผมควาย
ไง งามแล้วก็เพิ่นพอพันธุ์เพิ่นน่ะแข็งแรง
ครับ
แล้วก็เที่ยเดียวท่านละ
เป็นควายหนุ่มอยู่นะครับเนาะตัวนั้นหนุ่มแต่ว่าใหญ่พี่น้อง
แมนหนุ่มใหญ่
โอ้ผลงานเพิ่นก็ออกมาให้เห็นแล้วซุปเปอร์บิ๊กก็ถือว่าให้ลูกดี
โอ้ แมน ผลงานโอเคเลยนี่ละผสมเมื่อวานนี่เศร้าสามแรงสาม
พี่น้อง โง่สามดอกเลยเนาะพ่อเศร้าสามแรงสามพี่น้อง
แมนเพราะว่าเพิ่นขึ้นโดนเติบกล้วยตัวนี้ค่อยก็เอาเลย
ครับ ก็คือเพิ่นรับประกันจนติดพุ่นละพี่น้อง
แมนรับประกันจนติด
ครับถ้าแม่นผู้ใดได้ไปเนาะซื้อไปอยู่เราแถวใกล้ๆถ้าแม่นเพิ่นบ่ติดจังใดก็เอามาซ้ำได้เด้อพี่น้องเด้อ
แมน มาซ้ำเลยคันแม่นควายตัวนี้
ห้อยขวัญเพิ่นให้ซ้ำครับผมแม่นครับผม
แมน แต่ว่าสงสัยสิบ่ได้ซ้ำอีกดอก
แม่นครับผมก็คือจัดเศร้าสามแรงสามนี่ถือว่า
ว้ายเศร้าสามแรงสาม
เน้นๆทั้งนั้นนะพี่น้อง ครับผมนี่
ไอ้ว่าอยู่สิ่งมิ่งเลย
ครับเพิ่นได้ลูกมาตัวหนึงเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ ตัวเดียวตัวเดียว
นี่แหละพี่น้องก็คือตัวที่สองนี่ก็คือผสมไปให้พี่น้องแล้วเด้อครับเด้อ
อันนี้เผือกงามเผือกไฟคือกัน
ครับ เนี่ยพี่น้องโอ้เป็นควายที่ลำตัวดีพี่น้องลำตัวยาวลำตัวดีแข้งขาใหญ่ครับผม
แมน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  เขาแก้ว
ขวัญจอมดีครับผมเนี่ย
ขนเขาแก้วเล็บแก้วปุดเงากายเงา
มา เถอะพี่น้องพี่เอาเบิ้งหน้าตาเพิ่นก่อนครับบัดนี้เอา
มาเบิ่ง
เนี่ยพี่น้องเบิ้งหน้าตาครับ
เขาข้อเขาหาง
ครับ กด
ปุดเอา
จักสิอ้างอัตลักษณ์ว่าจังไดล่ะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อครับพี่
บ่
เบิ่งช่วงอกพี่น้องอกใหญ่ครับอกใหญ่ไหล่กว้างครับผมเนี่ยเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าดีเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
เข้า เล็บแก้วเขาแก้ว
เล็บแก้วเขาแก้วครับผมเบิ่งเอาช่วงก้มลงหนาเบิ่งเนี่ยพ่อ
ครับ
เนี่ยพี่น้องครับผมเนี่ยกระบาลใหญ่ขวัญคูหนึงอยู่ใต้ตาครับผมเนี่ย
โอ้
ขวัญคูเนี่ยเขาเปิดกว้างครับผมเขาตกกันซ่อนดีครับ
งามงามงามมา
เนี่ยสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ
โค้งไปละไทย มาเบิ่งไอ้บาดนี่เพิ่งเบิ่งหางเพิ่นบาดนี่
เนี่ยพี่น้องเป็นเผือกสีชมพูครับผมเผือกงามครับ
พุ่นเบิ่งไทยเบิ่งไทยเพิ่นเบิ่งไทยละ พุ่น
เนี่ยพี่น้องเบิ้งครับผมเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับเนี่ย
ครับ พุ่นไทยกะเก่ง
ครับ เนี่ย
ไปละนะให้เพิ่นดูพอเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งพุ่นหาง
ครับ แต่แม่นบ่มีผู้มากะ
ว้าย
เลี้ยงไว้ครับผมเอาไว้ทะรุ่นอีกคือเก่าพี่น้อง
แมน
ครับของเจ้าของกับเป็นคนมักเผือกอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
มักเผือกอยู่แล้ว
มักสายชมพูอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> สายสีชมพูครับผมเนี่ย เอาพ่อเปิดคะแนนไว้หลายปานใดเนาะพ่อ
59คะแนนลืมบอกก่อน
เนี่ยพี่น้องเปิดไว้59,000 บาทซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
โอ้ใหญ่ยาวพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งโตจริงนะครับ
มาเบิ่งตัวจริงเด้อคู่นี่
มาเบิ่งโตจริงได้เลยครับผมสองตัวนี่พี่น้อง
กล้วยโคมนี่ข่อยพอใจขนาด
ครับเนี่ย
เป็นตะเบิ่งแล้วก็ราคาก็บ่
ครับ
ถือว่าแพงกับพ่อปานไอ้ก็ไปได้สู้ผู้สู้คนผู้เอาไปเดี๋ยวนี้ฟ้าฝนก็ดีคักหลาย
ครับ ครับผม
หญ้ากำลังหลายเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดขายมันสุดท้ายไปแล้วก็บ่มีเวียกเฮ็ดก็เอาควายนี่ไปเลี้ยง
ครับผม
เอาสันละพี่น้อง
ครับผมเอาพ่อฝากนะครับบัดนี้เอา
เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ซื้อควายพอจะไปไอ้ไก่ไป
ครับ
อีพ่อสรศักดิ์ อีพ่อสุรชัย อยู่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
แล้วกะบาดนี้อีพ่อปลัดนิรมิตอยู่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี
ครับผม
ให้ค้ำๆ คูณๆ ออกแม่แพร่ลูกเด้อ เอาเงินแสนเข้าบ้าน เอาเงินล้านเข้าเฮือน สู่ผู้สู่คน
ครับ
ขอบคุญขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์ดีๆ เนาะ
ครับผม เอา ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมมีหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ